สวัสดีครับเพื่อนๆแฟนเพจสุนทรนครสวรรค์ ซื้อขายรถยนต์รถบรรทุกมือสองและทาง YouTube รถบรรทุกมือสองสุนทรนครสวรรค์ครับ วันนี้จะพามา UPDATE รถบรรทุก สี่ ล้อ หก ล้อ รถใช้งานราคาประหยัดครับ ประจำเดือนสิงหาคมปี หกห้า ครับ ล็อตนี้ราคาเริ่มต้น หนึ่งแสนสี่หมื่นแปดพัน บาทครับ หนึ่งแสนสี่หมื่นแปดพัน บาท เริ่มจากคันแรกครับ เป็นรถบรรทุก สี่ ล้อ Isuzu เอ็น เค อาร์ หนึ่งร้อยสิบ แรงม้าครับ จดทะเบียนป้ายเล็กไม่ติดเวลาครับ คันนี้ปี สี่สิบ ขายในราคา หนึ่งแสนสี่หมื่นแปดพัน บาท หนึ่งแสนสี่หมื่นแปดพัน บาทครับ ช่วงล่างแหนบหน้าหลังเพลาลอยครับ สำหรับคันนี้เป็นรถบรรทุก สี่ ล้อ Isuzu เอ็น เอช อาร์ หนึ่งร้อย แรงม้ากระบะบรรทุกพื้นเรียบครับ ราคา หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ คันนี้เป็นรถบรรทุก สี่ ล้อ Isuzu เอ็น เอช อาร์ หนึ่งร้อย แรงม้ากระบะบรรทุก ช่วงยาว สาม เมตรครับ หลังเพลาลอย คันนี้ขายในราคา หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท สำหรับคันนี้เป็น Isuzu เอ็น เค อาร์ หนึ่งร้อย แรงม้าครับ กระบะช่วงยาว สาม เมตร ห้าสิบ มีข้างเสริมครับ คันนี้ขายในราคา สองแสนเก้าพัน บาทครับ สำหรับ สอง คันนี้เป็น Mitsubishi Canter Euro ทู เครื่องเทอร์โบอินเตอร์ครับ จดป้ายเล็กไม่ติดเวลาครับ รถห้างแท้ทั้งคู่ครับ
สองคันนี้ขายในราคาคันละ หนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทครับ
หนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาท สำหรับคันนี้เป็นรถบรรทุก สี่ ล้อ Isuzu เอ็น เค อาร์ แปดสิบแปด แรงม้าครับ ป้ายเล็กไม่ติดเวลา คันนี้ขายในราคา สองแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาท สองแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทครับ สำหรับคันนี้เป็นรถบรรทุก สี่ ล้อ Isuzu เอ็น เอช อาร์ แปดสิบแปด แรงครับ จดทะเบียนป้ายเล็กไม่ติดเวลาครับ หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทครับ คันนี้เป็นรถบรรทุก หก ล้อ Isuzu ที แอล แปดสิบห้า แรงม้าครับ เป็นเทรลเลอร์บรรทุกแมคโครเล็กครับ กระบะช่วงยาว สี่เมตรสามสิบ ครับ เทรลเลอร์ท้ายลาดครับ สำหรับคันนี้เป็นรถบรรทุก หก ล้อ Toyota Dyna หนึ่งร้อยสิบห้า แรงม้า ปี สี่สาม เป็นรถรับส่งนักเรียนพนักงานครับ ขายในราคา หนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาท หนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทครับ สำหรับคันนี้เป็น Isuzu เอ็น พี อาร์ หนึ่งร้อยยี่สิบ แรงม้ารถห้างแท้ปี สี่สิบ ครับ กระบะบรรทุกช่วงยาว สี่เมตรสามสิบ คอกสูง คันนี้ขายในราคา สองแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาท สองแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทครับ คันนี้เป็น Isuzu เอ็น พี อาร์ หนึ่งร้อยสิบห้า กระบะพื้นเรียบช่วงยาว ห้า เมตรครับ รถห้างแท้ครับ คันนี้ขายในราคา สองแสนสี่หมื่นห้าพัน บาท สองแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทครับ มีพวงมาลัย power ครับสำหรับคันนี้ คันนี้เป็น Isuzu เอ็น พี อาร์ หนึ่งร้อยสิบห้า แรงม้าครับ กระบะบรรทุกคอกสูงช่วงยาว ห้า เมตรครับ รถจดทะเบียนปี สี่สาม ครับ รุ่นนี้มีพวงมาลัย power ระบบแอร์มีครับ รถขับใช้งานปกติครับ เอกสารเล่มทะเบียนพร้อมโอนทุกคันครับ กระบะช่วงยาว ห้า เมตร คอกสูงครับ ช่วงล่าง หก น็อตเดิมโรงงานครับสำหรับคันนี้ คันนี้เป็นรถบรรทุก หก ล้อดัม ห้าคิว ครับ Isuzu เอ็น อาร์ อาร์ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า แรงม้าครับ รถสวยพร้อมใช้ครับ ระบบเบรกจิฟฟี่พวงมาลัย power ครับ ช่วงล่างใหญ่คัสซีใหญ่ครับ คันนี้ขายในราคา สี่แสนสองหมื่นห้าพัน บาท สี่แสนสองหมื่นห้าพัน บาท รถพร้อมใช้งานครับ สำหรับคันนี้เป็น Isuzu เอ็น พี อาร์ หนึ่งร้อยยี่สิบ แรงม้า เปลี่ยนเครื่อง หนึ่งร้อยสิบห้า แรงม้าครับ รถปี สามแปด รถห้างแท้ครับ กระบะดำบรรทุก ห้าคิว คันนี้ขายในราคา สามแสนสองหมื่นห้าพัน บาท สามแสนสองหมื่นห้าพัน บาทครับ สำหรับคันนี้เป็นรถบรรทุก หก ล้อดัม สามคิว Isuzu เอ็น เค อาร์ แปดสิบแปด แรงม้ารถห้างแท้ครับ คันนี้ขายในราคา หนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาท หนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทครับ สำหรับคันนี้เป็น Isuzu เอ็น พี อาร์ หนึ่งร้อยสิบห้า แรงม้ารถห้างแท้ครับ ช่วงล่าง F หน้า F หลังครับ พวงมาลัย power ขายในราคา สองแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาท สองแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทครับ สำหรับอีกคันเป็น Isuzu เอ็น พี อาร์ หนึ่งร้อยสิบห้า แรงม้ารถห้างแท้เหมือนกันครับ คันนี้มีพวงมาลัย power ครับ แอร์เย็น ช่วงล่าง F หน้า F หลัง ดัมพร้อมใช้งานครับ ดัมบรรทุก ห้าคิว ขายในราคา สามแสนสามหมื่นห้าพัน บาทครับ สามแสนสามหมื่นห้าพัน บาท และสำหรับคันนี้ครับ เป็นรถบรรทุกสไลด์ Toyota Dyna หนึ่งร้อยสิบห้า แรงม้าครับ ถาดสไลด์องศา ช่วงยาว ห้า เมตรครับ วิ่งทางไกลได้ปกติครับ เอกสารเล่มทะเบียนพร้อม ถาดสไลด์ลงเล่มเรียบร้อยครับ ไหนสามารถโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมแต่ละคันได้ครับ โทรสอบถามได้ที่ ศูนย์ แปด สี่ แปด สอง หนึ่ง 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 ห้า แปด ศูนย์ แปด สี่ แปด สอง หนึ่ง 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 ห้า แปด หรือนัดหมายดูรถได้ที่อำเภอลาดยาวจังหวัดนครสวรรค์ครับ